สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อีกแล้วนะครับ ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ก็ BITCOIN ทำเหมือนจะขึ้นไปทะลุ all time high นิดๆเนาะ ไม่รู้ว่าทะลุหรือเปล่านะ ผมไม่ได้เช็คค่านะครับ แต่ว่าตอนนี้พอร์ตของเราก็บวกเป็น สองพัน เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตกันเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เชื่อมพอร์ตอยู่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันหลายคนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกัน อ่า มาดูพอร์ตก่อนนะครับ ก็ เอ่อ เมื่อวานก็ เอ่อ sideway เนาะ แล้วรถไฟเหาะแล้วก็ sideway นะครับ มี มีทำท่าจะลงเนาะ แล้วก็ไม่ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อ มี มีเพื่อนคนหนึ่งมา join bot สองวันแล้วยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่า เอิ่ม พอดีตอนที่ซื้อได้เนี่ยมัน error เนาะ มาไม่ได้เติมเงินเข้า เข้าพอร์ต future นะครับ เงินอยู่ในพอร์ต spot ก็เลย มันก็เลยซื้อไม่ซื้อไม่ได้ไม่มีเงิน กับ กับอีกจังหวะหนึ่งก็คือ อ่า พอเอาเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามันกลาย มันกลายเป็นขาขึ้นตลอดไม่มีปุ่มสีฟ้าเลยนะครับ บอทก็เลยไม่ซื้อให้นะครับ ก็วันเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ ไม่ได้กำไรกันมา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราเชื่อมบอทกัน แล้วก็รอไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าอยู่รอดใน ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ได้ตอนขาขึ้นมันก็แฮปปี้แบบเนี้ยนะครับ อ่า โอเค อ่า เมื่อเช้าเมื่อวานนะครับ ก็มีการซื้อเพิ่มนะครับ ขายออก ซื้อเพิ่ม ขายออก ขายออกนะครับ แล้วก็ซื้อเพิ่มสองไม้ แล้วก็ขายออก ขายออก ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ เอ่อ สองวันที่แล้วก็เราก็ได้มาสองร้อยเนาะ เราก็มีกำไรจากตัว ยู เอส ดี ซี ด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนของ ยู เอส ดี ที บี ที ซี ยู เอส ดี ที ก็ได้มาหกร้อยนะครับ ประมาณนี้ก็เลยตอนถ้า ถ้ามันพุ่งเนี่ยเราจะได้ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ สองเท่าเลยนะครับ สองไม้ คูณสอง อย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ คูณสอง ไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ทำ ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งให้มันหยุดเนาะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผม ผมตั้งให้มันหยุดแล้วมันไปต่อ มันก็เลย ก็เลยค่อนข้างเสียดายนะ ก็เลย กะว่าเดี๋ยวถ้า ถ้าขึ้นถ้าขึ้นไปแตะแล้วลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คงขึ้นไปแตะอีก อันนี้เราก็ก็เลยปล่อยปล่อยไปเลยไม่ไม่หยุดบอทนะครับ ก็ปล่อยให้มันวิ่งไป ตอนนี้ก็ได้มากกว่า สองพัน ละ อ่าไปดูพอร์ตจริงกัน อ่าครับก็ พอร์ตจริงตอนนี้ก็เราได้ สองพันสองร้อย แล้วนะ สองพันสองร้อย <coughs> แล้วก็อันนี้มี USDT เท่านี้ ยู เอส ดี ซี เท่านี้นะครับ แล้วก็กำไรอยู่เท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ไปดูตัว ตัวกราฟบ้าง ก็ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ ทำ สองพัน ได้แล้ว ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นไปได้ว่าจะอาจจะลงมาตรงนี้ใช่ไหม จริงๆมันควรจะเป็น ควรจะเป็น exponential อย่างนี้เนาะ เพราะว่าพอร์ตเราจะโตขึ้นเป็นเท่าตัวเท่าตัวเรื่อยๆนะครับ มันก็ควรจะพุ่งอย่างนี้แหละ โอเค ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด กับ สามสิบสาม สิบ สิบสอง วันเนาะ สิบสอง วันก็ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่ ที่ลดลงมานะ ไม่ ไม่แบบ ไม่ได้แบบความเสี่ยงแบบสูงสุดนะครับ ก็เลยอาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึง พร้อมกับ มันอาจจะมีช่วงที่ไซด์เวย์หรือช่วงที่ย่อนะครับ ถ้า ถ้าเป็นช่วงที่ย่อเนี่ย พอร์ตเราก็จะแบบมีติดลบลงมานะครับ ก็จะมี อย่างตรงนี้ อย่างตรงนี้ก็ติดลบนะครับ ตรงนี้ก็ติดลบ ติดลบ ก็จะมีแบบ ย่อขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ช่วงที่พอร์ตมันย่อเนี่ย มันจะมาตัดกับเส้น hedging เรานะครับ ก็ทำให้ อ่า มันอาจจะมีแบบขาดทุน ซื้อซื้อขายขายขาดทุนบ้างครับ เพื่อ hedging เนาะ ก็เลยทำให้การวิ่งขึ้นเนี่ย มัน มันอาจจะช้าลงไปบ้างนะครับ แล้วผมก็มีการปรับให้ไม้มัน ให้ไม้มันเล็กลงเนาะ เพราะว่าตอน ตอนนั้นอ่ะ ผมนั่งคำนวณอยู่ ตอน เอ่อ พอมันขึ้นไปใช่ไหม แล้วมันก็ลงมาอย่างเงี้ยครับ แล้ว ผมถึงจุดนี้ของ ของเมื่อวานเนาะ ที่อธิบายไป ก็คือผมกลัวว่าถ้ามันลงมาตัดตรงนี้แล้วเนี่ย จากเงิน หนึ่งพัน เนี่ย เราจะเหลือประมาณ สามร้อย ไง ผมก็เลยลด ลดขนาดพอร์ตลงนะครับ ให้มันตัดลงมาแล้ว อาจจะ อาจจะเหลือสัก ห้าร้อย นะครับ จะได้โอเคหน่อยนะครับ ก็ ถ้า ถ้าตัดลงแล้ว พอร์ตมันเหลือครึ่งนึงก็ยังโอเคนะครับ ยังถือว่ามัน มันอยู่ในช่วงของการเบี่ยงขึ้นลงนะครับ ทีนี้ถ้า ถ้ามันลงมาปุ๊บใช่ไหม มันก็จะ hedging นะครับ ลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็ เส้น Karma Line มันก็จะวิ่งลงตามมาอย่างนี้เนาะ สุดท้ายมันก็จะจะตัดขึ้นมาใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะมีกำไรอยู่บ้างในส่วนของ short เนาะ แล้วก็มาเริ่มใหม่ที่จุดนี้ก็พุ่งต่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเป็นกลยุทธ์ที่เราวางไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอทของเราถ้าอยู่รอดก็คือพอเป็นขาขึ้นเราจะได้กำไร สอง เท่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ สอง เท่านะครับ เพราะฉะนั้นก็แป๊บเดียวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอ่าโอเค วันนี้วันนี้ happy มากนะครับ มีมีกำไรก็เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะตั้งพอร์ตใหม่นะครับ ก็ไม่เชิงตั้งพอร์ตใหม่ จะจะคงตัวตัวบอทตัวตัวสถานะ long ทั้งสองอันเอาไว้เนาะแต่ว่าอาจจะคำนวณ position ใหม่นะครับว่าเออเราจะใช้ position เพิ่มขึ้นไหม หรือว่าอาจจะใช้เท่าเดิมอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคำนวณอีกทีหนึ่งก็ต้องคำนวณว่าถ้าจากตรงเนี้ยนะครับ ที่เรากำไรมา สองพัน เนี่ย ถ้าตัดลงมาตรงนี้เลยเนี่ย เราจะเราจะกำไรเหลือเท่าไหร่เนาะเราจะจริงๆผมจะคำนวณให้มันเหลือสัก หนึ่งพัน เนาะเพราะฉะนั้นไม้ไม้พวกเนี้ยก็อาจจะขายออกบ้างนะครับอ่าขายออกบ้าง เพื่อที่ว่าเวลาเวลามันลงมามันจะได้เหลือสักสัก หนึ่งพัน นะครับ จาก สองพัน เหลือ หนึ่งพัน อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการขึ้นลงประมาณนี้ เป้าหมายต่อไปก็เป็น สองพัน นะ สองพัน นะครับ อีกเท่าตัวเนาะโอเคครับ ก็จาก หนึ่งร้อย เหรียญมามาเอ่อเอาไม่ใช่สิ ไม่ใช่เป้าหมายต่อไป สองพัน อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ลืมลืมลืมโทษทีโทษที เป้าหมายต่อไปอ่าโอเคครับ เป้าหมายต่อไปเป็น สี่พัน นะ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็เป้าหมายต่อไปเป็น สี่พัน นะครับ ก็ถ้าปรับลดพอร์ตลงมา โทษทีครับ เอาใหม่นะ ถ้าถ้าจากจุดนี้ใช่ไหม แล้วมันร่วงลงมานะครับ ผมก็จะคำนวณให้มันเหลือ ให้มันเหลือประมาณแบบอาจจะพันห้าอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ไม่เกินไม่เกิน สองพัน เพราะว่าเป้าเป้าของเราคือ สี่พัน แล้วเนาะ เป้าใหม่นะครับ โอเค อ่ะ ก็ ถ้า BITCOIN ขึ้นก็ happy BITCOIN ลงก็ ก็จะเศร้าๆนิดนึงนะครับ ก็อยู่กันให้รอด พออยู่รอดแล้วก็จะได้กำไรในตอนที่มันวิ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า พอร์ตเพื่อนๆที่มาเชื่อมอยู่ก็ อ่า มีสี่ Account นะครับ ที่ที่ชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะทำเหมือนกันก็คือปรับ ปรับขนาดของพอร์ตให้มันเหมาะสม แล้วก็เพื่อที่จะทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ถัดไปนะครับ แล้วก็เผื่อคำนวณเผื่อว่าถ้ามันลงเนี่ย มันก็จะไม่ดอดาว มากนักอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีอีก อีกคนหนึ่งที่ ที่ตั้ง ใช้เงินจากปกติก็ผมจะให้เป็น หนึ่งพัน เนาะ คนนี้ก็ใช้ สองพัน นะครับ แล้วก็ใช้ความเสี่ยงต่ำหน่อย เพราะฉะนั้นก็เลย ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่งอาทิตย์เดียวเอง อาทิตย์สองอาทิตย์เองนะครับ ก็ สองสาม เดือนก็ได้นะครับ ก็ สองสาม เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนความเสี่ยงที่ ที่ไม่สูงก็ ถือว่าโอเค นะครับ แล้วก็ กับอีกคนนึงก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันย่อสักหน่อยก่อนก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะย่อให้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มพุ่งอีกแล้ว อ่าโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ ใครที่ อ่าสนใจบอทนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ ยังเปิดรับอยู่ไม่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการคอยดูแลเนาะ ก็ยังทักเข้ามาได้อยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะคำนวณความเสี่ยง ไว้ให้มันค่อนข้างต่ำหน่อย เพราะว่าเผื่อเผื่อมันวิ่งลงมาเนาะ ถ้าถ้ามันตัดลงมา ถ้ามันเลื่อนล่วงเลยเงี้ยผมก็อาจจะ คำนวณว่าแบบไม่ให้เกินไม่ให้ดอดาวเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็จะได้ไม่แบบไม่รู้สึกกังวล นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระยะเวลาจากที่แบบหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเดือนหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสองเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆทำกำไรเก็บกำไรเพิ่มไปเรื่อยๆ อยู่ให้ได้ในตลาดแค่นั้นเอง นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทักมาได้ครับ ยังเปิดอยู่นะ ต้องหาเงินมาพัฒนาบริการนะครับ พัฒนาบอท Python เนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าทำสำเร็จก็น่าจะเอามา เปิดให้ทุกคนใช้กันได้นะครับ เบื้องต้นก็คือให้ให้คนที่มีเงินในพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะครับ ก่อนนะครับ คนที่เงินน้อยกว่านั้นก็ คือมันมันค่อนข้างที่จะ เหวี่ยงเยอะนะครับผมแล้วถ้าเงินน้อยเนี่ยมันมันก็ต้องดูแลเยอะเนาะกว่ากลัวมันจะ ตึกลงมาแล้วก็พอร์ตแตกไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าถ้าเงิน หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยมันยังพอ มีช่วงเวลาให้ให้วิ่งนะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเครียดมากอะไรเงี้ยนะ สบายๆนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ happy มาก ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะพุ่งแบบพุ่งเลยไหมนะครับ ถ้าพุ่งเลยก็เพื่อนๆที่เชื่อมบอทอยู่ก็จะ สองเท่าสามเท่าสี่เท่าแล้วนะครับ ก็ก็ run วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอร์ตพอร์ตตัวอย่างเราก็เหมือนกันเนาะ โอเคประมาณนี้ครับ อ่า ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย